ในพิธีเปิดงานประเพณีชักพระองค์หลวงพ่อพระงามกันอย่างเป็นทางการนะคะ เสร็จแล้วถึงจะมีการเคลื่อนขบวนค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่มาแล้วอยู่จุดใดของวัดนะคะ เรียนเชิญท่านมาพร้อมกันที่อาคารอเนกประสงค์กันก่อนค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริงสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต็ม
เชิญท่านพลตรีบุญธรรมโอฤทธิ์ค่ะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีและท่านนายกต้นอีกครั้งค่ะ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตรีบุญธรรมค่ะด้านบนเวทีนะคะ เพื่อ เป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่าน พลตรีบุญธรรมโอฤทธิ์ท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด ประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม ประจำปีพ.ศ. 2556 ของเทศบาลตำบลเขาพระงามในวันนี้
บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามตำบลเขาพระงามประจำปี 2556 ณ บัดนี้
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ อีกสักครู่ท่านประธานในพิธีท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่จะได้ลั่นฆ้อง3 ครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับพิธีเปิดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามค่ะขณะนี้จะมีในส่วนของท่านผู้มีเกียรตินะคะ ได้อยู่บนเวทีค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นการโชว์พิธีเปิดนะคะ อันแน่เป็นไง การลั่นฆ้องก็จะต้องมี ไม้ ไม่งั้นท่านประธานลั่นท้องไม่ได้ ต้องมีการส่ง ไม้ให้ท่านประธานค่ะ เรียนเชิญท่านประธานได้ลั่นท้อง3 ครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเรียนเชิญค่ะ น้องหนุมาน ขณะนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะเพื่อเป็นเกียรติให้สำหรับงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะโดยท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ท่านพลตรีบุญธรรมโอริสค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้จะเชิญทุกท่านนะคะได้ประจำที่ขบวนได้เลยนะคะเพื่อ เราจะได้ ร่วมในการเคลื่อนขบวนนะคะ หลวงพ่อพระงามไปตามเส้นทางแล้วก็ชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะคะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเพลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเด่นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานทับฟ้าสงกรานต์กันกระบี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานทับฟ้าสงกรานต์กันกระบี่ปะไร
<laughs>
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใครจากบ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักด้วยความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัวถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทยคนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำสงน้ำพระให้ใจร่มเย็นลาโกรธให้เป็นลาโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง ดับร้อนลงไหลไปกับน้ำ
สงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย ตรุษสง
กรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์ บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทยสงกรานต์ บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่น
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยนะโมพร้อมกันนะใกล้หน่อย
ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทยสงกรานต์ บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความ
รวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้เราอยากให้มีการสืบสานและก็สานต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะคะสำหรับประเพณีชักพระองค์หลวงพ่อพระงามปีนี้ 102 ปี101 ปีนะคะ ปีหน้า 102 ปี และปีต่อไปเราเจอกันแน่นอนสำหรับทุกๆวันที่ 15 เมษายนนะคะสำหรับประเพณีชักพระองค์หลวงพ่อพระงามค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่แบบไทยๆและถือเป็นประเพณีที่ อยู่คู่ตำบลเขาพระงามเรามาหลายปีแล้วนะคะวันนี้โดยท่านนายกคุณสวัสดิ์ถือคงนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามค่ะซึ่งได้ต้อนรับทุกท่านอยู่ในช่วงก่อนเข้าสู่งาน
กับผมในนามคณะกรรมการดำเนินการมีความยินดีและขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงาม
วันนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามตำบลเขาพระงามประจำปี 2557 ณ บัดนี้
สุขใจไกลจากบ้านไปราวๆคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัวถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทยคนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำสงน้ำพระให้ใจร่มเย็นลาโกรธให้เป็นลาโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง นับร้อนลงไหลไปกับน้ำ
เราจะได้ประชาสัมพันธ์ในปีหน้าด้วยเราจะได้ประชาสัมพันธ์ในปีหน้าด้วย
มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำสงน้ำพระให้ใจร่มเย็นลาโกรธให้เป็นลาโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง นับร้อนลงไหลไปกับน้ำ มา รดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย ตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์ บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย สงกรานต์ บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รักคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสน